นะคะให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ครับซึ่งจากพื้นฐานจนถึงภูมิพลของพระองค์ท่านนะครับซึ่ง
สัมมา
กาชาดจังหวัดสุโขทัยได้จัดกิจกรรมได้แก่การออก สนับสนุนในการออกร้านมัจฉากาชาดตลอดงานทั้ง 10 วัน
หมายความว่าในหมวดกอไก่เราจะระบุสินค้าไว้เลยว่าถ้าคุณจับได้กอไก่เราจะได้สินค้าอะไรขอไข่จะได้สินค้าอะไรคอควายจะได้สินค้าอะไรแล้วเมื่อท่านจับได้รางวัลพิเศษท่านจะต้องขึ้นไปบนเวทีแล้วเรารางวัลพิเศษจะอยู่บนนั้นทั้งหมดค่ะเราจะลงรางวัลทั้งหมด
เอารางวัลพิเศษใหญ่ๆทั้งหมดนะครับเทลงไปให้กับจังหวัดสุโขทัยท่านนายอำเภอคีรีมาศนะครับร่วมจับส่งต่อด้วยครับ ครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลกขอและรางวัลพิเศษ ท่านสสจะเปิดดูว่าเป็นมอเตอร์ไซค์จริงหรือไม่
รางวัลที่หนึ่งนะคะรางวัลที่หนึ่งวันนี้ระบุไว้ว่า รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งค่ะ
โชว์ต่อสื่อมวลชนหน่อยครับท่านสสครับให้สื่อมวลชนได้บันทึกภาพวันนี้มี
ตู้เย็นนะคะมีลายเซ็นท่านพร้อมจำกำกับไว้เลยนะคะ
2 รางวัลนะคะแล้วก็รางวัลพัดลม10 รางวัลนะคะแล้วก็รางวัลรถ
มันร้อน PM มันเยอะ ต้องการแฟนประเทศไทย <laughs> เอาผู้ชายก็ได้ใครสดๆเขียนชื่อมาหน่อย
เป็นความพิเศษอะไร
ครับ
ปีครับเราจะได้โชว์ว่าลูกหมุน สุโขทัยครับนะท่านนายอำเภอก็จะเจ็ดรางวัลแรกครับนะ น้ำตาลทรายครับออกอีกครับเปิดครับ
รถจักรยานหมายเลข10นะครับ
รถจักรยาน
ดูครับท่านจะได้อะไร
ลุ้นครับ จะได้จักรยานไหมครับ
ท่านได้
แต่ละวันครับจักรยานหมุนมาหมุนวงล้อนะครับในส่วนของด้านบนเวทีครับ